เรียบร้อยแล้วครับทุกคน มา มากินข้าวกับบ่าวต้นครับทุกคน อ่อมหนู อร่อย อร่อย อร่อยครับ
มีแนวให้เกาะอีกบ่
ฝั่งนู้นก็ ฝั่งนู้นไม่กินหนูครับทุกคนเนาะ ฝั่งนู้นไม่กินหนู แฟนบ่าวต้นกับแฟนบ่าวเจี๊ยบไม่กินหนูครับทุกคน
อุ้ย เพิ่นว่าหนู หนู หนู
เขาบอกว่าพูดไทยด้วยนะ พูดไทยว่าหนูไม่กินหนูค่ะ หนูกุยว่ะ อะไรก็ไม่รู้ กุย มันกุยว่ะ
นี่เพื่อนเนี่ย นี่
ขามันบ่
เอาทุกคน นี่ คำเร็วละเลย
แซ่บ
แซ่บครับ
ครับ หนู หนูยังคือใหญ่อยู่
ลุงกินข้าวแล้วบ่
หนูพุก
มีแสงมาจ้ะ
กินบ่ข้าว
หนูนา
บ่ได้
ยกตัว
เจียวเลย
มา มา มา
ลูกค้ามันสิแซ่บในความเป็นสัตว์ป่า
ใช่ละ ขามันใช่อาจารย์ต้น
ให้แล้ว
ถ้าจะกิน ถ้าจะถ่ายคลิป
เนาะ
เดี๋ยวยังก่อน
ใช่ มีไหมเขามาอาจารย์ต้น
อันนี้
โอ้
เอ๊ะ ขี้เหล็ก
เหมาะหรือไม่ เกิดมันเสียหรือเปล่า
เดี๋ยวเขาอุ่นเพื่อน มันเข้า มันเข้าอีก
เอามีมาปาดนะ
น้องมอนมีดมาเลยนะ มีดมาเลยนะ
มีดทำอะไร ปลาลิ้นฟ้าน่ะ บอกไม่ต้องให้มีดเลย หักเลย
หักเลยบ่
มันจะไม่
มันจะขาดสีกัน
มันจะดีนี่น่ะ
ใหญ่โพด เขียวพอดี
เอามันตก
มันยำบ่ได้
เนาะ กินไปเลย กินไปเลย
ยำปอมเนี่ย ยอด ยำปอมเนี่ย
กรอบดีเนาะ
มาเลย มาเลย เอาที่ไหน
บ่มีหยัง
มันจะไปออก เขาเลยบอก
เขาเบื่อหน้าก่อนละ
เครื่องจะมาจันตู ไปจันตู ไปจันตูเด้
ลองมันจะดิบมันต้มแห้งนะ
ไปนั่งสดแอลกอฮอล์
จะกินกัดน้อยๆ นะ ค่อยเป็นแบบว่ามันขม
อำลำบ่
อ่อมหนูหากินยากเลย อยู่ในกรุงเทพฯ เอามาแล้วไสหนูอยู่ตลาดบ่
ก็โถ
ผมนึกว่าหนูแล่นอยู่แต่ตลาด
ยโสเลยบ่เพื่อน
น่ะ
มีคนฝากมาบ่ เอฟซีเพิ่นฝากมาบ่หรือไง
เขาไป
ฮะ
น้องไปหาเมียเขา
อ๋อ เอ้า เมียอยู่ยโส บ้านไหน
เพิ่นนกท่าบ่
โอ้
เรื่องนกท่า
แม่น
โอ้ เรื่องนกท่า ขึ้นไปทางขุนตัว
มุก
มุกดาหาร แฟนเก่าเขาก็อยู่อันนี้ ยังก็อำเภอ จำชื่อบ่ได้
ทรายมูลเหมือนกัน
บ่อยู่
ขอว่าง กุดจุ่ม ท่าติ้ว ไปอีก
จำชื่อบ่ได้ อยู่นี่ไกลๆเมืองนี่นะ
ไก่เมือง
เลยเครื่องในไปน่ะ
ข้ามคนแก้ว
เออครับเขื่อนแก้ว
อืม
แต่ว่าบ้านอยู่ใกล้ๆเมือง แต่ว่าเขตคำเขื่อนแก้ว
ข้าวมันแก้วยาโสอาจารย์
ว่าปีใหม่
อืม
ว่าปีใหม่ว่าสิไปเยี่ยมลูกอยู่
เครื่องในอุบล
อ๋อคือไงอุบล
ว่าสิไปเยี่ยมลูกสาวอยู่คำเขื่อนแก้ว
ข้ามคนแก้วกับเครื่องใน
อืม ฟังซื้อกันว่าเนี่ย
ส่วนน้ำมันเยอะเนาะ
เครื่องเด้
เครื่องได้ว่ามันเครื่องเด้
เครื่องใน
เครื่อง
คืออาหารทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนมันจะ ตรงที่อร่อยมันคือน้ำมันครับทุกคน
ความนัวเพิ่น
ออมหนูออมหนู
มาจากยโสพุ่นเลยเนาะ
น้องภาคกลางอาจจะไม่ถนัดนะ
ภาคกลางก็มีขายนะแถวอ่างทองเยอะแยะเลย
มี สุพรรณอ่างทองมี
เออ
ต้องผัดเผ็ดภาคกลาง
เขาจะกินแบบ ส่วนใหญ่เขาคนไทยเขาจะกิน เขาไปผัดเผ็ดเนาะ
อืม
คือ ผมเคยไปกินผัดเผ็ดหนูนะ แต่ผมได้กินวิญญาณหนูอ่ะ
อืม
มีแต่ผัก
อืม
มีแต่ผักใช่ไหม
เขาสับสับสับละเอียดอ่ะ
โอ้
ผมว่าเขาชอบกินแบบชิ้นๆแบบเนี้ย
อืม
คนภาคกลางแต่ก่อนเขาบ่กินบ่เป็นเลยแต่ว่าคนอีสานไปอยู่หลาย
อืม
ในเมียในลูกอยู่หุ่น ก็พากันเฮ็ดกิน
ข้างกิน
ก็เลยเขาก็กินน้ำมันก็รู้สึกว่าเออ
คนอีสานคนลาวเนี่ย
แซ่บ
ไปอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้หมด
เพราะกินได้หมดบ่
กินได้หมด กระพงกระปอมกินได้หมด
แต่ว่าอยู่ไทยนี่ สงวนหมดแล้วก็ปลอมครับ บ่ให้จับ
เออ
แย่แต่ก่อนอ่ะจับได้ดีหมอจับแล้ว
เพราะว่า เฮ็ดคนไทยหามได้เพราะหยัง เพราะเพิ่นมี การเลี้ยงสัตว์เป็นพวกนี้แหละอุตสาหกรรมอยู่แล้วนะ
แต่ว่าก็เลี้ยงได้ พวกแง่ของ
อย่างปลาเนี่ยเพิ่นเพาะพันธุ์มันยังได้หมดเลย
เลี้ยงเพราะไม่ให้มันสูญพันธุ์
อืม
มันเห็นนี่เห็นมันเห็นก็เลี้ยงได้
เป็นเหล้าทหารมันจะกินยัง
คือประเทศไทยน่ะ มีฤดูกาลห้ามหาปลาด้วย
อืม
ฤดูกาลน้ำแดงห้ามหาปลา
ฤดูกาลปลาวางไข่
นั่นแหละ คือประเทศลาวนะหาได้ทุกยามไม่ว่าวันศีลวันพระ
ห้ามก็ไม่ฟังเป็นเรา
ห้ามบ่ฟังนะเขาบ่มีแนวกิน
ไม่น่ากิน
เพราะฉะนั้นแล้ว
ห้ามล่าเก้งล่ากวางยังห้าม
เขาบอกว่าประเทศลาวอุดมสมบูรณ์กว่าประเทศไทย ผม บอกว่าคิดผิดนะ
แต่อนาคตอาจจะไม่เหลืออะไรเนาะ
ประเทศลาวอุดมสมบูรณ์กว่าประเทศไทย
อืม
ถ้าไม่ช่วยกัน แกงเส้นไว้ป่ะนี่
ไม่
อืม
บงเต
ของเตคือหยัง
บงเตเมืองลาว
อืม
มันคือหยัง
บงเตนะ มันขมมันหวายนี่แหละแต่คนไทยเขาชอบกิน หวายเนี่ยคนกรุงเทพเขาชอบกินไหมเขาไม่รู้จักด้วยซ้ำนะ
เนี่ยอันนี้เพิ่นยังบ่รู้จักคนไทยนี่
บ่ฮู้จัก โอเค
คืออีหยัง
อาหารมาเลเซีย
อืม ถ้วยหนึ่ง
บ่ฮู้
มีราคาแพงมาก
คล้ายๆเกาเหลา
แต่รสชาติมันจะขมแบบนี้
บอก
อืม
ออกกลมๆบ่
ใช่
เป็นพืชหรือว่าเป็นแบบไหน
อันนี้บะต้นก็ไม่รู้เหมือนกันเท่าแก่ว่า คือบะกุเตมันเป็นอาหารที่ราคาแพงอ่ะบะต้นว่ารสชาติเป็นยังไงพี่เหมือนหวายบ้านเรานี่แหละเขาว่า
แสดงว่ายังบ่เคยกิน
บะต้นก็ยังไม่เคยกินนะ
อืม เอาว่ามาแสดงว่าเคยกินนะนี่
บอกว่าเหมือนหวายบ้านเรา
แกงหนู
จะฮู้เบิด
อันนี้บ่แม่นออมแม่เนาะเปิดแกงบ่
ไหน
อ้อม
อ้อมแกงอ้อม
อ๋อแกงออม
เออบ่
อันไหน
ซ่า
เจ้าแล้วบ่
อ๋อไม่แบบ
กินข้าวไปแล้วจ้ะกินมาแล้ว ลืมกิน
ห่วย
ลืม
ภาระตกอยู่ที่ข่อยแล้ว
มา
เออ
ชื่นใจ
กินหลายๆคนแซ่บเด้
พอแล้ว
หางมันจัด
หาหมด
หนูใหญ่เติบอยู่นี่หันหางซ้ำนี่
ไงหาเลย
สองตัวเต็มหม้อแล้วเฮ็ดยังไงเด้อ
มาดิพลาด
สาม
ทำตัวไปแล้ว
อาจารย์ตุ่นไปล่าหนูอยู่บ้านรู้สึกจะไปบ่เนาะอาจารย์ตุ่น
ไม่ได้ไปนะ
ไปลพบุรี
ปีนี้ไม่ได้ไปไหนเพราะว่าจะไปดองไปงานแต่งเพื่อนไงเมียก็เลยไม่ให้ไป
อ๋อไปทีเดียวเลย ลางานทีเดียวเลย
เมียสงสารผัวหาเงินคนเดียว ก็เลยไม่ให้ไป
แจ้งที่ประตูด้วยนะ26 กุมภา
กุมภาป่ะ
แม่น
26 กุมภา
จะกลับก่อนอยู่แล้วบ่จะ
ตรงนี้เหมือนกันตรงก็เหมือนกันตรงก็เหมือนกัน
26 กุมภา วันพฤหัส
งานแต่งเบาแจ๊บนะครับ
วันอื่นเพิ่น
26 กุมภา
เลิกบ่ดีคนไม่เท่าอ่ะ
โอเคโอเค
มันก็เอา
เดี๋ยวเราจะทำคลิปกันใหม่นะทำคลิปบอกละเอียด
มีวันที่7กับวันที่โมเมนต์มีวันที่
เฮ็ดอีกคลิปเลยเฮ็ดคลิปใหม่เลย
7 ค่ำกับ 10ค่ำ
ทำคลิปเลย
เฮ็ดคลิปหนึ่ง
เอาลาพักร้อนได้บ่เนาะ
ต้องได้นะ ต้องได้บ่ต้นต้องบอกเลยว่าต้องได้
ขอลงล่าไว้
ปีใหม่อยู่อาจารย์
ต้องมือ
ฮะ
ต้องมือครับ
งานแต่งหัน
ราศีวันเลย
ชื่อวันบริเวณจัดตูเลย
แล้วก็สิกลับวันอาทิตย์ยังมื้อแลง ไปวันพุธยังมื้อแลงกัน
ลาพักร้อนก็สิได้อยู่จัก5-6 มื้ออยู่
เอาไปหาเดี๋ยววันผูกแขนอาจารย์วันที่มันมันพุธนะ ตอนแรกมันพุธได้อาจารย์
ผูกแขนดีกว่า
ผูกแขนนี่คือว่า มือจัดโต๊ะจัดแต่งอาจารย์ ตอนคือมันพุธเนี่ยคือวันที่ผูกงาน
อันนี้ก็กินข้าวสามัคคีแล้วก็คุยกันทุกคนทุกเรื่องคุยกันที่นี่เขาเรียกว่า
แล้วพักจอง
สภา
ชมลมชมลม
เขาเรียกอะไรอะ
พาบึก
สภาอาหาร
อาหารบ้านนอก
ไม่ใช่สภากาแฟนะสภาอาหาร
เนี่ยอีบ้า
สภา บอยเคยเห็นไหมสภาเขาต้องทำอะไรกัน
6,000
มีอะไรต้องมาพูดกันในสภา เข้าใจไหม
สภาบนพาข้าว
เราก็เหมือนกัน สภาโต๊ะอาหาร ไม่ใช่สภากาแฟนะ
โอ้ย จับหนัก
กินไปเลยเขาเว้ย
คันจองกะแซ่บอยู่ดอกเนาะ กรุบๆ ดีเนาะ
ประกาศจองอ่ะ อร่อยนะ
สิกินยังนี่
เอาสองคน
หวาย
ซื้อมาให้
ฮะ
หวายมัน
มันลืมถ่ายรูป
คันจองมันแม่นบ่
จอง
โทรศัพท์ถ่ายรูปหมู่นะ ตอนมันมีกับข้าวนะ
คันจองบ่กรุบเด้
ร้านนี้เลยคันจอง
เจ้าลงมาแล้วคือค่อยลบติดนี่จ้ะ
ไปไหม กรุบๆ ดี
ถ่ายนี่
บ่ เดี๋ยวกะติ
เอ้ย ก็งามเจ้าแล้ว ถ่ายเลย เอาถ่ายข้างนอก
มานี่นะ ครับ เบิ่งกล้องนะ เบิ่งกล้องนะ ให้มันเห็นหมดทุกคนเนี่ย
เห็นบ่
มันยังอึบอะ
โยนถิ่มปะ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
เอา
อ่ะ โอเคครับ
ส่งไปเฟซก่อนนะ
ไปนำเว้ากันไปนำเอาเรื่องราว
โอ้ เพื่อน เพื่อนคนมาเพื่อนมา
นี่แหละทุกคนเขาบอกว่า
เอาแจกนะครับ
เวลามีเพื่อนที่ดีนะ ให้รักษาเพื่อนให้อยู่กับเรานานๆ เนาะ นี่คือข้อดีของการ ข้อดีของเราการมีเพื่อนเนาะ ทุกคน เพื่อนเนี่ย บ่าวต้นบอกเมียบ่าวต้นเสมอว่า
นะครับ
เพื่อนเนี่ย เพื่อนจะพาให้เรามีเงิน เพื่อนจะพาให้เรารวย เพื่อนจะพาเราไปหาเงินเนาะ แล้วก็เพื่อนจะพาไปเราในสิ่ง พาเราไปในสิ่งที่ดีๆ การคบเพื่อนเราต้องดูทุกคน คัดกรองนะครับทุกคนเนาะ เหมือนน้ำนี่แหละครับทุกคน